ความดี มีโอกาสทำให้รีบทำ จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง ยิ่งคนรุ่นเราเนี่ยนะ คนแก่ไหมลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยสังคมมันเปลี่ยน การทำมาหากินมันเปลี่ยนคนโบราณทำไร่ทำนา มีลูกมีหลานมากก็มีแรงงานมาก ทำนาได้เยอะอะไรเงี้ย ยุคนี้ไม่ได้ทำมาหากินแบบนั้นแล้วมันเปลี่ยน เด็กโตขึ้นมาก็ไปเรียนที่อื่น จบแล้วก็ไปทำงานที่อื่น คนแก่ ก็ตกค้างอยู่นะ นี่คนแก่ที่ตกค้างอยู่นะ ภาวนาไม่เป็นเนี่ยน่าสงสารนะ ก็นั่งนึกเมื่อไหร่ลูกหลานจะมาเยี่ยมอะไรต่ออะไร สังคมยุคนี้ไม่ต้องห่วงว่าลูกหลานจะเยี่ยมหรือไม่เยี่ยมหรอกนะ มันเลี้ยงตัวมันยังไม่รอดเลย นะจะมาดูแลเราได้ยังไง สังคมมันเปลี่ยนแปลงเร็ว นะ คนที่มีกำลังยังแข็งแรงยังหนุ่มยังสาวยังแข็งแรงยังมีโอกาสนะเขาก็ลุยไปข้างหน้าเพื่อเอาตัวรอด คนแก่แล้วเป็นเครื่องพลุงพลังเขารู้สึกไม่มีประโยชน์นะ บางทีก็ไม่ชอบไม่รักหรอก แต่ไม่มีเวลาไม่มีกำลังที่จะดูแล งั้นพวกเราเตรียมตัวแก่ไว้ให้ดี ภาวนาไว้ให้ดีเถอะ แล้วธรรมะคุ้มครองเรา อย่างเราแก่แล้วเรามีธรรมะอยู่ในจิตใจ คนเข้าใกล้เราก็ร่มเย็น ยิ่งเราเข้าใจธรรมะนะ เรามีลูกเยอะเลย บางคนมีลูกตัวจริง ออกมาเอง เป็นลูกของเราเองโตขึ้นมันก็ไปที่อื่น แต่เราให้ธรรมะเป็นทานเป็นทานใหญ่นะเรามีลูกอีกจำนวนมากเลย ลูกพวกนี้ จิตใจจะเปิดกว้าง พร้อมจะช่วยเหลือ นี่มันเป็นระบบของชาวพุทธเรานะ เรามีหน้าที่ภาวนาให้ดี พอเราภาวนาดีแล้วเราก็ช่วยสงเคราะห์คนอื่น แจกธรรมะเป็นทานเห็นไหม เราแจกธรรมะเป็นทานนะ คนที่มีธรรมะมีศีลมีธรรมก็จะเข้ามาแวดล้อม เราก็จะอยู่ในแวดวงของคนมีศีลมีธรรมมีธรรมะไม่เงียบเหงาหรอกนะ แต่บางคนเอาลูกเป็นสรณะนะไม่เคยภาวนา ลูกไม่มาหา ก็ด่าลูกแช่งลูกแล้วนะ งั้นชีวิต ที่หวังพึ่งคนอื่นไม่มีความสุขจริง
สำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์ ไม่ใช่ว่าไม่ดูไม่ฟังไม่ดมไม่รู้รส ไม่รู้สัมผัสทางร่างกายไม่คิดนึก สำรวมคือกระทบอารมณ์แล้วอะไรเกิดขึ้นที่จิตที่ใจ มีสติรู้ทัน นั่นล่ะเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2564